เข้าใจความรู้สึกค่ะพี่เพราะว่า อย่างที่เราได้ทราบกันนะคะก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานกำลังใจให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยและก็สตาฟโค้ชด้วยขนาดเราเป็นคนที่เฝ้าชมอยู่ได้ยินข่าวนี้เรายังน้ำตาจะไหลร้องไห้เลยเพราะฉะนั้นเวลานั้นคงจะต้องตื้นตันเป็นอย่างมากเลย ก็อย่างที่หลาย ๆ คนได้ทราบนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้น้องๆทุกคนรวมถึงสตาฟโค้ช เราสามารถกลับมาได้ใช่ไหมคะพี่ซิโก้คะ
ก็ พวกเราทำสำเร็จก็คือได้แชมป์กลับมานะครับก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็ พวกเราไม่ได้ต้องการอยากได้เหรียญรางวัลหรือถ้วยแชมป์นะครับ แต่เราอยากเห็นแฟนฟุตบอลมีความสุข แล้วก็พวกเราก็ได้เห็นหลังจากที่ กลับมาที่ดอนเมืองนะครับแล้วก็ได้เห็นแฟนบอลออกมาต้อนรับ เป็นเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับแล้วก็ วันนี้น้องๆนักฟุตบอลทุกคนนะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ตั้งแต่ลงเครื่องบิน แล้วก็ นะครับได้ถูกเชิญนะครับ นะเราก็ไปขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณสปอนเซอร์แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารที่ให้การสนับสนุนนะครับ2 วันมาแล้วนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน นะครับจนถึงวันนี้นะครับน้องๆทุกคนเหนื่อยนะเหนื่อยนะเหนื่อยแต่น้องเจชนาธิปบอกว่าแฟนบอลเหนื่อยกว่าพวกเราเยอะ นะครับที่รอ วันนี้ขออนุญาตใช้นะครับแล้วก็ เผยพระจริงๆนะครับผมเองต้องขอบคุณผู้บริ